ก็คือสะแม่กบอ,อินใช่เทพจีนสะส่สนใหญ่ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีวัดแล้วก็ศาลต่างๆอีกมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวัดไทยหรือวัดจีนค่ะเ,ออเลือกกันได้ตามสะดวกเลยค่ะส Gotta y'all was head up. Know the universe is rooting for us. It's all the days we fed up that'll never let us let up. Working graveyard shifts to reach the top of the totem, swallowing motion like I'm drowning the ocean. I'm autographing my initials like the MVP. let's make making sure of my reality on them TV until the death of Reppin' local and the DMV. I'm with Rumpy, i i seen my brother swanking me, just doing our thing. Now him and D Overdue, battle pop like kings, I'm fighting lazy, killing sixteens with gratitude. Never liked the oh. door dee and always captain attitude. Never up for settling, but always up for warming wow. coat. Wow. I still regret it every single time a bomb was smooth. No, gathering funky mac machine. แสบนะใช่น้ำตาจะไหลด้วยเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้พี่แพมเจอไปเต็มๆรู้สึกแสบมากๆเลยที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยไปสัมผัสกับผนันคูบต้องตอบรุ้ไหมคะว่า คูปเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นมาจากประเทศอียิปต์เลยนะจริงเหรอพี่ไม่เคยร,รู้เลยเลยเนี่ยจริงๆชาวอียิปต์เนี่ยเขาใช้ขวัญหอมเนี่ยมาบูชาเทพเจ้าสุขงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหล <c oughs> ังจ <c oughs> ากนั้นเนี่ยก็เลยมีการขยายไปที่กรีกโรมันแล้วก็ขยายมาที่ศาสนาฮินดูต่อมาด้วยศาสนาพุทธค่ะอ,อ๋อพุทธก็คือจะเข้าไทยจะเข้าจีนอินเดียเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นชาที่น้องท็อปพูดมาเนี่ย ได้ทั้งหมดเลยค่ะและทุกวันนี้นะคะคนมากกว่าครึ่งโลกเนี่ยเขาก็ยังนิยมใช้นะคะทูบในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมค่ะประมาณกันนะคะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีการจุดทูบมากกว่าแสนตันเลยนะคะโอ้โห<ม>แสนตันใช่แล้วก็ยิ่งช่วงเทศกาลจุดจีนแบบนี้นะคะพี่แพมเชื่อว,ว่าจะต้องมีการจุดทูบมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะในวันนี้อาจจะจุดแสนตันก็ได้ถ้า,าว่าจุดจีน ใช่เอาไม่แน่นะพูดถึงการจุดทูปก,กันไปแล้วนะคะวันนี้พี่แรมก็มีเก็บความรู้เกี่ยวกับการจุดทูปมาฝากกันด้วยเพราะว่าการจุดทูปเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องที่แบบใครๆก็จุดเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มีกันทุกบ้านถ้าเกิดซ้ำสื่อศาสนาพุทธนะคะ uh huh. วันนี้แคมก็เลยมีเก็บความรู้นะคะ uh huh. เกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันนะคะเราจะไปดูกันว่าทูปนั้นทํามาจากอะไรแล้วก็ ในทูบเนี่ยมีสารอะไรออกมาบ้างเมื่อเราจุดไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะออยยาากกรรูู้้ใช่เนาะอือจะได้ลองตัวกัน ทูบในอดีตนั้นจะทำมาจากไม้เนื้อหอมค่ะเมื่อเราสุดทูบก็จะไม่ทำให้เกิดอาการแสบตาหรือว่าแสบจมูกแต่ในปัจจุบันไม้เนื้อหอมนั้นมีราคาแพงและหายากมากบางชนิดก็เป็นพืชคุ้มครองผู้ผลิตทูบจึงเปลี่ยนมาใช้ขี้เลื่อยผสมกับเกาล้วก,วกาและกลิ่นหอมที่สกัดจากพืชหรือสารเคมีผลิตเป็นทูบแทนการใช้ไม้เนื้อหอมค่ะเมื่อสูดดมควันทูบจึงทำให้เรารู้สึกราคายเคือง นอกจากอาการระคายเคืองตาและจมูกแล้วสารจากทูบเมื่อเกิดการเผาไหม้ก็ยังมีอันตรายต่อร่างกายเราอีกด้วยนะคะเพราะว่าสารต่างๆที่ลอยออกมาในควันทูบนั้นประกอบด้วยสารพิษที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเพราะควันทูบมีแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์จึงทําให้เกิดการระคายเคืองแสบตาแสบจมูกหากคนที่เป็นโรคหอบหืดหรือหลอดลมอักเสบสูดดมเข้าไปก็จะเกิดอาการเหนื่อยได้ค่ะ นอกจากนี้ควันทูบยังประกอบด้วยสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น 1. สารเบนโซเอพรินเป็นสารที่มีศักยภาพการก่อมะเร็งสูงที่สุดอาจจะทําให้เกิดโรคมะเร็งปอดมะเร็งผิวหนังและมะเร็งกระเพะาะปัสสาวะได้ค่ะ 2. ส,สารเบนซินอาจจะทําให้เกิดโรคมะเร็งมเม็ดเลือดขาวและ 3. ส,สารบิวชาไดอีนเป็นสารที่มีความสัมพันธ์กับมะเร็งระบบเลือดค่ะ Cause u e e a r d n n อ๋อพี่แพมอย่างนี้พี่เอเขาก็รู้แล้วว่าทูบมันมีอะไรบ้างแล้วทำไมถ,ถึงแสบตาใช่ค่ะน้องฮอปเห็นทูบนะคะเป็นเรื่องเล็กๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วทูบแค่ดอกเดียวเนี่ยมันทําให้เราเนี่ยเสียสุขภาพได้แล้วก็เสียทรัพย์สินแล้วก็ทําให้คนเดือดร้อนแทบจะไม่มีที่อยู่กันมาแล้วค่ะได้ยินแบบนี้แล้วนะคะยังไงก็จุดทูบหนึ่งครั้งนะคะก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะ แต่เขาเข้าใจแล้วเพราะมันเป็นความเชื่อใช่ค่ะย,ยังไงมันก็เป็นประเพณีที่อยู่กับเรามา,<ช>านานเอ๊ะแต่ทำไมที่ทำวันนี้สูงจังจะอยู่ข้างบนอะ <laughs> ขหามวแต่เลหนูมนาะสิกว่าะว่าดีไปสองมาใช่ไหมว่าใครหน้าตาดีนี่ค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปถนนเส้นเยาวราชตรงจริงๆตรงนี้ก็เป็นเส้นเยาวราชแหละแต่เราจะไปในตรงส่วนที่มีของขายเยอะๆคือข้ากว่าน,นี้ไป แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาของเรา2คนแล้วค่ะแล้วเวลาอะไรอ่ะพี่ก็เวลาที่จะได้ทานอาหารอร่อยๆในยุโรปไงวิงตื่นเต้นไป Been supportive, you can ah, tell by how funny. I word it. So, being around that energy, I feel I can't afford it. Talking bad, I need to.